ให้เหมือนเดิม เคยให้แบบไหนก็คือแจกแบบนั้นไม่เคยแบบว่าอุ้ยเดี๋ยวเลขเข้าเดี๋ยวเล่นตัวนู่นนี่นั่นไม่มีค่ะหนูเคยให้แบบไหนหนูเคยให้แบบนั้นหนูไม่เคยห่วงเลขหนูบอกแล้วหนูไม่เคยห่วงเลขขอให้เข้าขอให้มาอย่างเดียวแค่นั้นพอห่วงทำไมคะห่วงทำไมเลขไม่เคยห่วงค่ะขอให้มันเข้าเถอะ เออนะคะไม่เคยห่วงค่ะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเลขมันเข้าเดี๋ยวค่อยดูเหอะ เออเดี๋ยวเลขมันเข้าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเล่นตัวมันอย่างงู้นนี่นั่นไม่ค่ะ ไม่เล่นค่ะ แจกเหมือนเดิมให้เหมือนเดิม เคยทำมาแบบนี้นานมากแล้วทำแบบไหนก็คือทำแบบนั้นเสมอต้นเสมอปลายให้ยังไงก็คืออย่างนั้นนะคะเดี๋ยวไม่เขาคนเขาก็ชอบแบบเออเดี๋ยวเล่นตัวเดี๋ยวให้ดูเออพอเลขเข้าหน่อยเล่นตัวไม่ไม่เคยเล่นตัว นะคะเพราะว่าหนูไม่ใช่ว่าไก่กาอะไรเล่นะคะ มีประสบการณ์พอมีสปิริตพอนะคะ เคยทำแบบไหนนะคะแบบนั้นเลยเคยให้แบบไหนเคยไลฟ์สดแจกแบบไหน นึกถึงตอนตัวเองเนาะอันนี้ขอพูดก่อนนึกถึงตอนตัวเองอะ นึกถึงตอนตัวเองไลฟ์สดคนดูน้อยๆเนี่ยแทบจะกราบคนดูเลยนะแม่มาดูเลขหนูเถิดมาดูเลขหนูเถิด นะฮะถึงจะดังยังไงถึงจะมีคนดูเยอะยังไงก็ยังเหมือนเดิมค่ะ นะคะเออ แม่มาดูเลขหนูเถิดนะมาดูตอนตอนยังไม่เลขไม่เข้าไม่ดังนะแทบจะกราบคนดูให้มาดูเลยเพราะฉะนั้นแล้วถึงจะดังแค่ไหนถึงเลขจะเข้ายังไงก็ยังเหมือนเดิมค่ะไม่ต้องกลัวนะคะหนูไม่เคยห่วงเลข ขอให้เข้าอย่างเดียวขอให้มาเหอะไม่เคยห่วงนะคะจบตรงนี้นะวันที่ยี่สิบห้ากันยายนแต่ถ้าใครอยู่ในกลุ่มก่อนหนูจะลงให้ประมาณสักห้าชั่วโมงแรก ลงไปเลยค่ะห้าชั่วโมง ก่อนที่หนูจะมาไลฟ์สดแจกหนูจะลงให้ในกลุ่มหนูก่อนและแจ้งอีกหนึ่งรอบตอนนี้กลุ่มมิจฉาชีพเยอะมากภายในคืนเดียวกลุ่มมิจฉาชีพนะคะสามารถฟาดเงิน หลอกเงินคนได้ไปหลายแสนแล้วนะคะตอนนี้เท่าที่ ตรวจอามีเจ้าหน้าที่เขาส่งส่งข้อมูลมา บัญชีนี้มีการรับเงินภายในคืนเดียวหลักแสนนั่นก็คือบัญชีมิจฉาชีพเยอะมากๆแม่ฟังหนูนะ บัญชีหนูชื่อนายอภิวัฒน์ปรากฏผลเท่านั้น บัญชีอื่นปลอมหมด มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาบอกว่าบัญชีที่หนูแจ้งความไปอ่ะดำเนินการไปอ่ะค่าภายภายในแค่คืนเดียวมีคนโอนเงินค่าค่าอะไรต่างๆนานาไปนั่นแหละ เป็นแสน ว้าวตายเลยมึง ตายตายตาย โอเคนะวันที่ยี่สิบห้าหนูจะลงให้ในกลุ่มก่อนตอนเช้าเลยแล้วก็นู่นแหละเย็นกลางคืนนั่นแหละหนูจะมาไลฟ์สดให้ใครอยู่ในกลุ่มรอได้ก่อนแน่นอนไม่ต้องกลัวบอกเอ๊ะอยู่ในกลุ่มแล้วโอ้ย เหมือนเดิมแหละทำยังไงก็อย่างนั้นแหละนะแม่เนาะ ยังไงก็คืออย่างนั้นแหละค่ะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ บัญชีหนูจะชื่อว่านายอภิวัตรปรากฏผลเท่านั้น บัญชีอื่นปลอมทั้งหมด ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มให้ทักซ้ำโอเคนะจ๊ะแม่จ๋า โอเคนะคะ อ่ะ โอ้ตายแล้วคนดูมหาศาลเมื่อวานนอนเม็ดเดียวอะไรหรอ ฮะ แม่หนูพูดหน่อยนะ ใครที่โอนเงินมาให้หนูหนูไม่โอนคืนให้นะ เออ ไม่รับโอนคืนนะคะก่อนโอนต้องดูให้ดีนะคะ เออ อ่ะ
ตรงนี้มาตรงนั้นเป็นกระแสบ้าง
อ่ะโอเคนะจ๊ะแม่จ๋า สวยๆเชิดๆวันนี้หน่อย อ่ะพิมพ์พร้อมเลยค่ะ พิมพ์พร้อมเลยค่ะ พิมพ์พร้อมเลยค่ะสองหมื่นเก้าสวัสดีค่ะพิมพ์พร้อมเลยจ้ะ พิมพ์พร้อมเลยค่ะ ใครอยากได้นอยทักไปหาแอดมินเอาเองนะคะจิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดไว้แล้ว ขอดูใบเต็มค่ะ อ่าพิมพ์พร้อมเลยหนูไม่เห็นคอมเมนต์อะไรบางคนบอกน่ารักมากอุ้ยตายแล้ว อย่างไรล่ะเป็นเรื่องธรรมดาเลขเข้าก็น่ารัก กุกกิกอย่างเงี้ยแหละ เออลองเลขไม่เข้าสิ เอออุ้ย เนาะ ใครถามว่าแม่ตำที่ไหนตำที่นั่นตำที่นี่ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ เออใครเข้าไปในกลุ่มหนูหนึ่งเลยห้ามไปขายหวยนะจ๊ะ เออ เข้ากลุ่มไปแล้วอย่าไปขายหวยนะจ๊ะดูแนวทางดูได้ดูกันเงียบๆอย่าไป กระจอกกระแจ๊กกระจุกกระจิกกันนะจ๊ะบอกได้เลยนะเอออย่าไปจุกจิกกันนะ เออเข้ากลุ่มไปแล้วดูแนวทางเงียบๆนะคะอย่าไป วุ่นวือนะ เออ เอออย่าไปกระจอกกระแจ๊กกันเยอะเด้อ ไม่รับผิดชอบนะจ๊ะเออ เดี๋ยวนี้ลูกมิจฉาชีพมีหลายรูปแบบถ้าเราไม่ทันโลกไม่มีประสบการณ์ก็ย่อมเป็นเหยื่อ นะคะเออเดี๋ยวเร็วๆนี้เมื่อเช้าผู้ใหญ่เขามาหา เออเขามาคุยเรื่องเรื่องกฐิน นะคะมาคุยเรื่องกฐินก็ปีที่แล้วอ่ะ เจไม่ได้เป็นเจ้าภาพ นะคะ เจ๊ไม่ได้เป็นเจ๊ไม่ได้เป็นเจ้าภาพนะฮะ ก็ปีที่แล้วอะเราทำเราร่วมกันไปก็คือประมาณสามแสนกว่าเนาะกฐินปีที่แล้วเดี๋ยวปีนี้เราได้เป็นเจ้าภาพเดี๋ยวเรามาร่วมบุญกันนะ เออเดี๋ยวเรามาร่วมบุญกันนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมบุญกัน โอเคนะต่อแต้มบุญต่อแต้มอ่ากฐินทอดในวันที่ อ่ากฐินครั้งนี้คือสร้างโบสถ์นะคะสร้างโบสถ์ เดี๋ยวเรามาร่วมกัน ร่วมแบบทุกปีที่เราเคยร่วมกันนั่นแหละนะคะเอออ่ะ capture หน่อยค่ะ ฮานอยที่ให้เล่นแค่ปกตินะคะอ่ะ อ่ะค้างแป๊บหนึ่งโทรศัพท์ค้างแม่ แป๊บหนึ่งนะโทรศัพท์ค้าง อุ้ยเสียงอะไรวะ อุ้ยงงอ่ะเสียงมาจากโทรศัพท์ ฮะ ฮะ เออโทรศัพท์รวนน่ะ เสียงมันออกมาจากหนูไลฟ์เครื่องไลฟ์สดอ่ะแม่เดี๋ยวเสียงโทรศัพท์ระเบิดว่ะคนดูเยอะเกินเออ เก้าค่ะวันนี้มั่นเก้าใครรูดชอบรูดรูดเก้านะคะวันนี้มั่นสุดๆมั่นเก้า มั่นเยี่ยวแตกเลยค่ะบอกได้เลย นะเดี๋ยวเร็วๆนี้นะแม่นะเดี๋ยวเราร่วมบุญกันใครอยากร่วมก็ร่วมนะคะไม่อยากร่วมไม่เป็นไร หนูทำแบบนี้ของเจ๊ทำแบบนี้ของเจ๊มาทุกปีแล้ว นะคะปีนี้ได้เป็นเจ้าภาพนะคะทอดกฐิน เนี่ยร่วมในการสร้างอุโบสถ นะคะ เออ เสียงเหมือนฝนตกค่ะ เสียงมาจากไหนอะ อุ้ยตายแล้วเสียงสะท้อนอ่ะโอเคหนูปิดไลฟ์นะโทรศัพท์เหมือนแปลกๆอะ